สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาเนี่ยได้นำมาจากหนังสือ เอ่อ เอช เอส เค เปียวจุนเจียวเฉิงนะคะหรือ Standard เอช เอช เค ระดับหนึ่งนั่นเองเนื่องจากว่าบทที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของพินอินเนาะก็เลยคิดว่ามันจะซ้ำซ้อนนะคะกับระดับภาษาของนักเรียนค่ะก็เลยเลือกเอาบทที่ห้ามานะคะว่าด้วยเรื่องการบอกอายุค่ะซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับจำนวนแล้วก็ตัวเลขนั่นเองชื่อบทก็คือ他女儿今年二十岁岁ใช้กับการบอกอายุแบบที่เคยเรียนกันไปแล้วนะคะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์นิดนึงนะคะอย่างข้อที่หนึ่งถึงหกจะเป็นคำศัพท์ที่สัมพันธ์กันกับรูปภาพด้านซ้ายมือนะคะเวลาที่เราอ่านเราก็จะต้องดูรูปภาพที่เหมาะสมไปด้วยเอาละค่ะมาเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าลิ่วโขเหรินลิ่วโขเหรินคำตอบอยู่ในข้อใดแน่นอนชัดเจนมากนะคะอยู่ในข้อ B ค่ะโขสังเกตง่ายๆเป็นการบอกสมาชิกในครอบครัวนะคะซึ่งข้อที่หนึ่งตรงกับภาพ B ข้อสองจ้าจ้านะคะจ้าหมายถึงบ้านนะคะหมายถึงบ้านค่ะจะเป็น B หรือเป็น C ก็ได้นะคะแต่ถ้าในความคิดของเราชื่อนะคะในเมื่อ B ถูกเลือกไปแล้วเนี่ยจ้าในข้อที่สองก็ควรจะเป็น C เพราะว่า B เนี่ยมีจำนวนสมาชิกเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ไม่เป็นไรค่ะนี่ก็คือให้เป็นทางเลือกไว้ สาม 女儿女儿ลูกสาวนะคะเป็น A นะคะในที่นี้เนี่ยเราจะยืนยันคำตอบนะคะหลังจากที่เเราดูทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นเผื่อตัวเลือกนะคะ สี่学生学生นักเรียนนะคะภาพ E ค่ะข้อห้า七十岁七十岁เจ็ดสิบนะคะในภาพทั้งหมดมีอยู่แค่ภาพเดียวที่บุคคลนั้นอายุเจ็ดสิบนะคะนั่นก็คือภาพ F คุณยายค่ะและข้อที่หกค่ะ二十岁二十岁นะคะหกเนี่ยนะคะเป็นไปได้มากสุดก็คือที่ D dog เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเครื่องหมายทับเครื่องหมาย backslash มาเนี่ยก็เพื่อเตือนให้เรารู้ว่าในขั้นตอนของการทำข้อสอบ เอช เค นะคะสามารถทดไอเดียได้แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องเลือกข้อที่เหมาะสมที่สุดออกมาเพียงหนึ่งข้อนั่นเองค่ะ และต่อจากนี้นะคะเราจะมาเปิดคำศัพท์ให้ครบทุกคำค่ะคำศัพท์ในข้อนี้ที่เป็น keyword ที่ต้องรู้นะคะสี่คำแรกค่ะ家有口女儿ซึ่งเป็นคำศัพท์พื้นฐานนะคะ口ใช้กับลักษณะนามที่กล่าวถึงคนที่เป็นสมาชิกภายในบ้านหรือจำนวนประชากรในประเทศจีเป็นคำสื่อถึงตัวเลขที่ประมาณการนะคะ สองถึงเก้า ซุยค่ะก็คือปี เลคำเสริมท้ายประโยคค่ะ จิ้นเหนียนคำนามบอกเวลาหมายถึงปีนี้ ตัวหมายถึงมากใช้บอกจำนวนได้ ต้าหมายถึงใหญ่ซึ่งในที่นี้ตัวต้าเวลาถามก็จะถามถึงอายุคนดังนั้นตัวในที่นี้จึงปรากฏอยู่ในคำถามนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้คำศัพท์กันค่ะเช่น家เราสามารถพูดว่า我家我们家谁的家这是谁的家เห็นไหมคะเราสามารถเจอคำว่า家ในหลายๆสำนวนค่ะ我家我们家เป็นลักษณะการบอกเล่า谁的家เริ่มเป็นคำถาม这是谁的家เป็นประโยคคำถามที่สมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นค่ะ หากจะตอบคำถามนี้ก็สามารถบอกได้ว่า是我家หรือ是我们家ต่อมาค่ะคำว่า有ที่แปลว่ามีหมายถึงการครอบครองอยู่หรือเป็นการบอกถึงจำนวนบางอย่าง เช่น有朋友มีเพื่อน有中国朋友มีเพื่อนชาวจีน我有中国朋友ฉันมีเพื่อนชาวจีน你有中国朋友吗เธอมีเพื่อนชาวจีนไหม ดังนั้นค่ะเมื่อมีคำถามแบบนี้นะคะวิธีตอบก็มีดังนี้ค่ะ我有中国朋友นี่คือวิธีการบอกถึงว่ามีเวลาอธิบายว่ามีเนี่ยก็จะตอบยาวหน่อยนะคะแต่ถ้าบอกว่าไม่มีก็คือ没有ต่อมาค่ะลักษณะนามตัวนี้ใช้อย่างไร口สร้างโขเหรินนำมาใช้ต่อกับตัวเลขนะคะจะหมายถึงมีจำนวนสามคน หรืออูโขเหรินจำนวนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ การที่จะบอกว่าบ้านเรามีสมาชิกกี่คนสามารถพูดได้แบบนี้ค่ะ我家有五口人我家有五口人แน่นอนว่าหากนักเรียนเคยเรียนคำว่าเก้อมาแล้วก็สามารถใช้แทนที่ลักษณะนามตัวนี้ได้เลยค่ะ 女儿ลูกสาว我女儿เป็นการบอกถึงคนนี้เป็นความสัมพันธ์แบบแม่ลูกหรือพ่อกับลูกนะคะ ถ้าผู้พูดเป็นเพศใดก็คือสันนิษฐานได้เลย李老师的女儿李老师的女儿ลูกสาวของอาจารย์หลี่ อันนี้ก็คือบอกความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้ค่ะ谁的女儿谁的女儿ลูกสาวของใคร เริ่มเป็นคำถาม และ她是谁的女儿她是谁的女儿แน่นอนในบรรทัดนี้มีคำตอบให้นะคะ她是李老师的女儿นะคะ ก็คือถามจากคำถามแรกนะคะ บอกว่า เอ่อ เธอคนนั้นนะคะ เธอเป็นลูกสาวของใครนะคะ ก็บอกว่าเป็นลูกสาวของอาจารย์หลี่ ซุยที่ไปที่แปลว่าอายุนะคะซานซุยอันนี้บอกอายุของเด็กสามขวบค่ะ พอเขาเป็นเด็กเนี่ยก็จะใช้ภาษาไทยว่าขวบนะคะ十岁ก็ยังคงใช้ขวบได้นะคะ二十岁ตรงนี้ค่ะยี่สิบแล้วจะไม่ใช้ขวบละก็จะเป็นปี二十岁ก็คือยี่สิบปีในภาษาไทยเนี่ยโดยมากเราจะเจอที่สิบสองขวบนะคะแต่พอพ้นตัวเลขนี้ไปแล้วก็จะเริ่มใช้ว่าปีนะคะลักษณะนามเปลี่ยนไปอู่ชื่อซุยอันนี้ภาพชัดเจนเลยค่ะซุยใช้กับวัยห้าสิบก็จะต้องเป็นปีแน่นอนอยู่แล้วนะคะจิ้นเหนียนคำนามบอกเวลาค่ะจิ้นเหนียน三岁他女儿今年三岁ปีนี้ลูกสาวของเขาอายุสามขวบนะคะยังเป็นเด็กๆอยู่เลย ทั้งหมดนี้ค่ะก็คือวิธีการใช้และทำความรู้จักคำศัพท์ใหม่ๆสามารถพูดได้หลากหลายเป็นได้ทั้ง เอ่อบอกเล่านะคะแล้วก็คำถามค่ะ ดังนั้นคำว่าจีที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะจีหากตามด้วยลักษณะนามนะคะถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็จะหมายถึงจำนวนในระหว่าง สองถึงเก้า แต่ถ้าอยู่ในประโยคคำถามค่ะจะหมายความว่ากี่หรือเท่าไหร่ เช่นตัวอย่าง你有几个汉语老师你有几个汉语老师เธอมีอาจารย์ที่สอนภาษาจีนกี่คนนะคะข้อสอง李老师家有几口人李老师家有几口人บ้านของอาจารย์หลี่มีสมาชิกกี่คนนะคะซึ่งในที่นี้เราชื่อคิดว่าบ้านอาจจะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ใช้คำว่าครอบครัวน่าจะดีกว่า ข้อที่สามค่ะ你女儿几岁了你女儿几岁了นะคะ ก็คือถามว่าลูกสาวของเธออายุเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตนะคะ การใช้คำว่าจีหากสื่อถึงจำนวนก็จะตามมาด้วยลักษณะนาม แล้วก็กลุ่มคำนามที่สื่อถึงหรือนับจำนวนได้ เห็นไหมคะ 汉语老师ครูผู้สอนภาษาจีนก็นับเป็นคนนะคะ จีโขเหรินเหรินนะคะ คนก็นับได้นะคะ จีซุยเลอซุยนะคะ นับจำนวนปีของอายุก็นับได้ เพราะฉะนั้นทั้งสามตัวอย่างนี้อธิบายการใช้คำว่าจีในประโยคคำถามได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ